เศรษฐกิจดี ประหยัด หรือเศรษฐกิจไม่ดี ฟุ่มเฟือย คืออย่างไร ในสังคมขณะนั้นหรือในกาละช่วงปัจจุบันนั้นๆ มันคืออย่างไร เอาอะไรมาเป็นเครื่องวัดหรือเครื่องชี้บ่งยืนยันว่า เศรษฐกิจดีหรือเศรษฐกิจไม่ดี หนึ่ง ถ้าผู้ใดจะเอาตัวเลขของการเงินที่ได้ที่มี นับเอาจากเงินคงคลังและจากกระแสสะพัดที่มีจำนวนสูงจำนวนมากแห่งตัวเลขของเงินเท่านั้น เป็นตัวชี้บ่งยืนยันว่าเศรษฐกิจดี ผู้นั้นก็จะได้ความรู้แค่ว่า สังคมนั้นเก่งในเรื่องตัวเลขของการเงินชี้บ่งว่าเศรษฐกิจดีแค่นั้น และเท่านั้นที่อยู่แค่ตัวเลขของ จี ดี พี นี้แหละ เป็นตัวบ่งชี้เศรษฐกิจตัดสินกันว่าเศรษฐกิจดีหรือเศรษฐกิจไม่ดี ก็คือยืนยันด้วยตัวเลข จี ดี พี ซึ่งมันแสนง่ายดายกันเหลือเกิน มันผิวเผินตื้นเขินเกินไป สังคมใดที่เอาแค่ตัวเลขของ จี ดี พี มาเป็นเครื่องชี้บ่งตัดสินเด็ดขาดว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดี มันก็แก้ปัญหาเศรษฐกิจจบกันแค่ตัวเลข แล้วก็เอาแค่ตัวเลขของ จี ดี พี เท่านี้มายืนยันเศรษฐกิจว่าดีหรือไม่ดี นี้คือความรู้ความฉลาดของชาวเทวนิยม ก็เป็นแค่รสนิยมโลกิยะที่ขึ้นอยู่กับค่านิยมของอำนาจ ลาภยศสรรเสริญสุขที่ทุนนิยมใช้เป็นเครื่องชี้บ่งว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีกันอยู่เท่านั้นแน่นอน ในโลกสามัญปุถุชนคนโลกิยะทั่วไป เขาก็ถือกันว่าจริงอยู่ แต่ชาว Boonniyom หรือคนผู้มีความรู้ความฉลาดเป็นโลกุตระจะมีเครื่องชี้บ่งตัดสินเศรษฐกิจดีที่จริงแตกต่างไปจากชาวเทวนิยมโลกิยะ หรือทุนนิยมทั้งหลาย อย่างมีนัยสำคัญลึกซึ้งซับซ้อนอีกมาก สอง ยังมีอะไรอื่นที่เป็นองค์ประกอบของความเป็นเศรษฐกิจด้วย ที่จะเป็นเครื่องชี้บ่งว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดี เช่น มันต้องมีคน มีการกระทำ มีความรู้สึก มีกาละ มีเทศะ มีฐานะเป็นต้น ที่แต่ละอย่างก็เปลี่ยนแปรไปเสมอ ไม่มีอะไรเที่ยงแท้เลย ทั้งกาละ เทศะ ทั้งฐานะ โดยเฉพาะมีความรู้สึก หากไม่เอามาคิดมาร่วมคำนวณด้วย มันก็ไม่ครบความจริงแน่ มันผิวเผินตื้นเขินเกินไป มันบ่งชี้ยืนยันตัดสินความจริงที่เรียกว่าเศรษฐกิจดีกันยังไม่ได้หรอก กาละ คือเวลาซึ่งเคลื่อนที่เสมอ กำหนดเอาวาระเป็นครั้งเป็นรอบ และไม่คงที่มีอยู่นิรันดร ตราบที่มีอวกาศ มีเอกภพ มีมหาจักรวาล เทศะคือองค์ประกอบสิ่งต่างๆ แต่ละอย่างต่างกัน ย่อมแย้งกัน หรือขัดกัน ไม่ใช่ความเป็นหนึ่งเดียว ต้องกระทบกัน ทำให้ไม่หยุดอยู่ ฐานะ คือที่ตั้งของรูปกับนาม ตำแหน่งของขั้นชั้นที่เป็นอยู่ ซึ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ในสรรพสิ่งอยู่ตลอดกาล ดังนั้นจึงไม่มีอะไรเที่ยงแท้ คงที่ เป็นหนึ่ง อยู่เป็นอันขาด เพราะแค่กาละคือเวลา มันก็ไม่เคยคงที่ ไม่มีใครจะบังอาจให้กาล หรือให้เวลามันนิ่ง เที่ยงแท้ แม้แต่พระเจ้า มันจึงต้องขึ้นอยู่กับกาละด้วยแน่นอน แม้เทศะและฐานะ โดยเฉพาะคน แม้การกระทำและความรู้สึกนั่นแหละ ยิ่งสำคัญกับความเป็นเศรษฐกิจที่จะมีความรู้สึกเป็นเครื่องชี้บ่งว่าเศรษฐกิจดีหรือเศรษฐกิจไม่ดี ซึ่งจะมีความรู้ความฉลาดระดับปัญญาตัดสินได้ เศรษฐกิจดีในความหมายของชาวเทวนิยมโลกิยะนั้นจึงยังไม่จบกิจเด็ดขาดได้แน่นอน เพราะไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงในจิต เจตสิก รูป นิพพาน ดังนั้นเศรษฐกิจดีของเทวนิยมก็ยังขึ้นอยู่กับสุขอยู่ดี สาม เฉพาะอย่างยิ่งฐานะของคนที่ประกอบไปด้วยกายกับจิต และต่างก็เป็นภาวะของตนเองทั้งสิ้น ต่างก็อิสระของแต่ละคน ไม่มีใครบังอาจจะมาเป็นเจ้าเป็นนายใครเลย ในความเป็นอัตภาพอันเป็นตนของตน แต่คนหรือลัทธิศาสนาที่ยังไม่สามารถมีธาตุรู้ที่เจริญกว่านั้น มันก็ไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงความจริงของเศรษฐกิจ หรือของตัวของตนแน่ๆ เพราะมันยังมีเชโกกับปัญญา หรืออวิชชากับวิชชา หรือยังมีกิเลสกับไม่มีกิเลสเป็นต้น ที่เป็นภาวะสอง อันเป็นเรื่องของเทวะในจิตนิยาม ซึ่งมันย่อมแตกต่างกันอยู่นั้น ความจริงมันก็ไม่ลงรอยกันอยู่แท้ มันต่างกันไปมีเทวะ มีภาวะสอง ตราบที่มีนามกับรูปในความเป็นจิตวิญญาณ หรือมีจิตนิยามกันแล้วในโลก ผู้ไม่มีปัญญาย่อมตัดสินให้ยุติธรรมไม่ได้อยู่ดี ผู้มีปัญญาเท่านั้นที่จะตัดสินให้ยุติหรือจบกิจสำเร็จ สี่ เศรษฐกิจมันอยู่เหนือกาละไม่ได้หรอก หรืออยู่เหนือเทศะก็ไม่ได้แน่ หรืออยู่เหนือฐานะของคนที่มีไม่เท่ากันยิ่งไม่ได้เด็ดขาด มันย่อมไม่เที่ยงแท้ ไม่คงที่อยู่ตลอดกาลแน่นอน ดังนั้นจะยุติกันได้ถึงขั้นจบกิจแท้จริง จึงไม่ใช่ไปทำเศรษฐกิจที่เป็นองค์ประกอบของภายนอกกาย ภายนอกจิตของตนของตน มันต้องหันมาทำยุติธรรมกันในจิตใจของคนแต่ละคน จึงจะจบ และก็สามารถทำความจบกิจได้เฉพาะตนแต่ละคนผู้มีปัญญา เมื่อมีปัญญาแล้ว จึงจะได้ช่วยกันจัดการองค์ประกอบต่างๆอื่นๆให้สังคม เกิดเศรษฐกิจที่จะเรียกว่าเศรษฐกิจดีได้จริง ห้า ซึ่งฐานะของจิตคนผู้ยังเป็นปุถุชนอยู่นั้น จิตย่อมเป็นเฉโกโลกิยะอยู่ ก็เป็นธรรมดาที่จะยังตกต่ำเป็นธรรมดา วินิปาตธรรม พระปุถุชนนั้นยังไม่นิจจัง ทุวัง สัสสตัง อวิปริณามธรรมัง อสังหิรัง อสังกุปปังแน่นอน ดังนั้นคนที่มีจิตแตกต่างกันอยู่แท้จริง คือฝ่ายหนึ่งยังมั่นคงยั่งยืนไม่ได้ แต่อีกฝ่ายนั้นมั่นคงยั่งยืนตลอดกาล ไม่มีเปลี่ยนแปรเป็นอื่นอีกแล้ว มันก็ย่อมมีเศรษฐกิจที่แตกต่างกันคนละขั้ว คนละดีแน่ๆ เศรษฐกิจดีก็ต้องมีฐานะเข้าขั้นมั่นคงยั่งยืนตลอดกาล ไม่มีเปลี่ยนแปรเป็นอื่นอีกแล้ว จึงจะนับว่าเป็นเศรษฐกิจดีได้แท้ ซึ่งภาวะที่จะมั่นคงยั่งยืนตลอดกาล ไม่มีเปลี่ยนแปรเป็นอื่นอีกแล้ว ก็มีแต่จิตวิญญาณของคนผู้มีปัญญา และทำจิตเจตสิกรูปนิพพานสำเร็จ จึงจะเป็นผู้จบกิจอย่างยั่งยืนตลอดกาลนิรันดร หก แต่ความแตกต่างก็ยังคงมีอยู่ ไม่มีใครหรือพระเจ้าใดจะมาทำให้ความแตกต่างที่เป็นภาวะสองยิ่งใหญ่ในเอกภพมหาจักรวาลยุติได้ นอกจากตนเองเท่านั้นที่จะจัดการกับจิตวิญญาณของตนเองให้เป็นปัญญาได้จริง จึงจะสามารถจัดการกับตนเองและความไม่เที่ยงไม่คงที่ของกาละเทศะฐานะได้ถึงขั้นจบกิจเฉพาะตนเป็นยุติ จึงจะมีความจบกิจเฉพาะคนที่มีจิตเข้าขั้นคุณวิเศษ ถึงขั้นเป็นอริยบุคคลที่เป็นความรู้ความฉลาดขั้นปัญญา สามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงเศรษฐกิจของโลกของสังคม และการกระทำจิตในจิตมนสิการของตนให้อยู่กับความไม่เที่ยง ไม่คงที่ของกาละ เทศะ ฐานะ อันเป็นองค์ประกอบที่สัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันให้เกิดเศรษฐกิจและปัญญาที่ฉลาดเพียงพอของแต่ละคนอยู่ในสังคมมนุษยชาติ เจ็ด ซึ่งไม่มีอำนาจใดแม้แต่ของพระเจ้าจะมาจัดการกับเศรษฐกิจ โดยเฉพาะจัดการกับจิตวิญญาณของใครแต่ละคนได้ นอกจากตัวเราเอง ถ้าพระเจ้าบัญชาทุกสรรพสิ่งได้หมด สังคมมนุษย์ก็ไม่ต้องมีโรงเรียน หรือไม่ต้องมีมหาวิทยาลัยกันหรอก หรือมนุษย์ก็ไม่ต้องมีสมอง ไม่ต้องมีจิตวิญญาณ พระเจ้าก็สั่งคนนั้นคนนี้ให้จัดการตามพระประสงค์ได้ โดยไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียทุนรอน ไม่ต้องเสียแรงงานใดๆเลย มนุษย์ทุกคนและสังคมที่อยู่ในบัญชาของพระองค์ ก็เป็นอยู่อย่างสงบสุขได้ตามพระประสงค์กันแล้ว ไม่ต้องมากังวลกับปัญหาเศรษฐกิจกันอีก แต่ตามจริงของสังคมมนุษย์ที่เกิดที่เป็นกันได้จริงนั้น คนที่ยังมีแต่เชโก ไม่มีปัญญาที่เป็นโลกุตระ ก็จะยังแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ดีพอที่จะเรียกว่าจบกิจ เป็นที่ยุติไม่ได้ แม้แต่พระเจ้าก็บังคับหรือบัญชาให้เศรษฐกิจเป็นเช่นนั้น เป็นเช่นนี้ไม่ได้ พระเจ้าบังคับให้เศรษฐกิจไม่ดีตลอดกาลก็ไม่ได้ หรือบังคับให้เศรษฐกิจดีขั้นจบกิจเป็นที่ยุติให้แก่คนแก่สังคมก็ไม่ได้ คนแต่ละคนต่างหากที่มีปัญญารู้จักรู้แจ้งรู้จริงจิตวิญญาณของตนเอง และสามารถอยู่กับเศรษฐกิจที่แม้จะแปรปรวนวิปริตวุ่นวายปานใด ก็จะอยู่ด้วยจิตใจมีอิสระ สบาย สงบ อบอุ่น อิ่มเอม เกษมใส ใจเกื้อกูล เพิ่มพูนการเสียสละอย่างยุติธรรม ประจบกิจได้เฉพาะตน แปด นอกจากพระเจ้าต้องการให้มนุษย์และสังคมไม่สงบสุขกันเท่านั้น ถ้าพระเจ้าต้องการให้มนุษย์ก็ดี สังคมก็ดี สงบอบอุ่นกันจริงแล้วก็ ท่านก็จัดการกับเรื่องขี้ปะติ๋วแค่เศรษฐกิจนี้ ไม่ให้มันต้องเป็นภาระหนักยุ่งยากให้แก่มนุษย์ที่ต้องสรรหาวิธีตามเจตนา ตามที่มีอุดมคติ ตามที่มีเชิงคิดของมนุษย์นำมาใช้แก้ปัญหาเศรษฐกิจกันอย่างไม่เคยจบกิจกันลงได้นี้ ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยกันแล้วแล้วเล่าเล่าให้แก่คนในโลกเศรษฐกิจไม่จบกิจเป็นที่ยุติในมนุษย์ ในสังคม ในประเทศกันดอก เก้า ที่แท้นั้นพระเจ้าหรือพระศาสดาของศาสนาเทวนิยมเองนั่นเอง ไม่มีปัญญาที่จะให้คนหรือมนุษย์จัดการแก้ปัญหาเศรษฐกิจกันที่จิตตนเอง และของสังคมเสร็จสำเร็จจบกิจของแต่ละคนลงจนพ้นทุกข์ได้ ซึ่งไม่ขึ้นกับความรวยหรือความจนเป็นสำคัญเลย แม้จะจนด้วยซ้ำ แต่คนผู้มีปัญญาที่เป็นอารยชน โดยเฉพาะเป็นอรหันต์หลายๆคนเป็นหลัก ในสังคมนั้นๆ ก็จะอยู่กับความไม่เที่ยงของเศรษฐกิจได้ดียิ่ง เพราะมีปัญญาและมีจิตวิญญาณที่เป็นคนชั้นหนึ่ง คนชั้นเอก คลาสสิก ตามวรรณะเก้าของพระพุทธเจ้าได้จริง เจริญถึงขั้นเกิดหมู่กลุ่มชุมชนสังคมสาราณียธรรมหกขึ้นในประเทศนั้นๆ ยืนยันความจริงนี้ ซึ่งในโลกยุคปัจจุบันนี้ มีชุมชนสังคมสาราณียธรรมหก และมีคนวรรณะเก้าเกิดขึ้นได้จริงๆนะ เพราะมีปัญญาโลกุตระของพระพุทธเจ้า เศรษฐกิจจึงเป็นปัญหาให้คนที่ไม่มีปัญญาต้องแก้ให้แก่ตน ให้แก่สังคมของตน แก่ประเทศของตนกันอยู่ ไม่มีจบกิจลงได้อยู่ยั่งยืนตลอดกาล ดังที่โลกหรือสังคม หรือคนที่ไม่มีปัญญาก็แก้ปัญหากันไม่จบ ถ้าสังคมหรือประเทศใดไม่มีคนมีปัญญา มีกันแต่เฉโกตามที่ชาวเทวนิยมโลกิยะมีกันเท่านั้น ก็ไม่สามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นจิตเจตสิกรูปนิพพาน มันก็ไม่มีวันจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจถึงขั้นจบกิจอยู่กันอย่างสงบสุขได้แน่ๆ จะเป็นได้กันก็แค่เชื่อมั่นกันเหลือเกินว่าทำให้คนรวยกันขึ้นมาในสังคมให้มากๆนั่นแหละ จะเป็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจสำเร็จเด็ดขาด มันก็ยิ่งขัดแย้งสวนทางกันหนักหนาสาหัสสากรรจ์กันไปใหญ่ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยตามแนวคิดความเชื่อมั่นที่ว่านี้ สิบ ผู้มีปัญญาที่สัมมาทิฏฐิกันจริงๆ ก็จะมีวิธีที่จะทำ มีเจตนา มีอุดมคติ มีเชิงชั้นของการคิดมาใช้จัดการตน ที่จะอยู่ในเศรษฐกิจที่ตนก็ร่วมทำเศรษฐกิจนั้น ให้เป็นไปตามอุดมคติ เจตนาที่ตนเองเห็นควร เห็นว่าเหมาะสม สำเร็จจบกิจที่เป็นเศรษฐกิจนั้นๆ ยุติได้แน่นอน ดังที่มีคนจริงที่ได้รับรู้ความรู้ความฉลาดที่เป็นปัญญามาจากพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง หรือจากสัตบุรุษผู้สัมมาทิฏฐิตามพระพุทธเจ้า แล้วนำมาปฏิบัติบรรลุผลได้ตาม และประกาศให้คนอื่นๆในโลกรู้ตามอีกที ในสังคมโลกก็สามารถมีคนผู้แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้สำเร็จจบกิจกันจริง พิสูจน์ได้แท้ มีปรากฏการณ์ยืนยันอยู่แม้ในโลกปัจจุบันยุคพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นี้ เป็นวิทยาศาสตร์แท้ไม่ใช่แค่ตรรกะ